แป๊บหนึ่งนะพี่เดือน
อะไรอ่ะบิว
เดี๋ยวบิวเอาเงินไปให้ขอทานก่อนนะพี่เดือน
เดี๋ยวก่อนบิว
ทำไมอ่ะพี่เดือนเขาน่าสงสารออกช่วยเขาหน่อยเถอะ
มานี่เลยบิว
ทำไมอ่ะพี่เดือนจะไปไหน
มามามานี่ บิววันนี้ไม่ได้ไปไหนเหรอถึงได้มาหาพี่ได้
บิวลาพักร้อนอ่ะพี่เดือนไม่รู้จะไปไหนอ่ะเบื่อเบื่อด้วยไอลาพักร้อนบิวก็ต้องรีบใช้ซะด้วยไม่ใช้ก็เสียดายนี่ก็จะสิ้นปีแล้ว
ถ้าเบื่อก็อยู่เล่นบ้านไหนก่อนค่ำๆอ่ะค่อยกลับ
วันนี้ไม่ได้ไปไหนเหรอ บิวก็ว่าจะกลับค่ำๆมาแหละพี่ร้อนอ่ะพี่เดือน
ว่าจะรอกินข้าวเย็นกับพี่ก่อน
งั้นเราไปตลาดกันไปซื้อข้าวมาทำข้าวตอนเย็น
ก็ดีค่ะบิวกำลังอยากกินขนมเหมือนกันเลย
ไป
ทำบุญทำทานคนยากคนจนด้วยจ้า
ร้อนอ่ะพี่เดือนไม่
ขอเงินกินข้าวหน่อยจ้า ทำบุญทำทานด้วยจ้า
บิววันนี้จะกินอะไรดีอ่ะ
หลายอย่างเลยอ่ะพี่เดือน ไม่ว่าจะเป็นหมาล่าดีไหม
หม่าล่าก็ทำง่ายดีนะได้เลย
แต่พี่เดือนอย่าลืมซื้อผลไม้มานะ
ได้ร้านผลไม้มีเยอะไป
จ้ะ น่าสงสารจังเลยอ่ะ
ทำบุญทำทานคนยากคนจนด้วยจ้า
แป๊บหนึ่งนะพี่เดือน
อะไรอ่ะบิว
เดี๋ยวบิวเอาเงินไปให้ขอทานก่อนนะพี่เดือน
เดี๋ยวก่อนบิว
ทำไมอ่ะพี่เดือนเขาน่าสงสารออกช่วยเขาหน่อยเถอะ
มานี่เลยบิว
ทำไมอ่ะพี่เดือนจะไปไหน
มามามานี่
สี่สามสอง action
เดือน
เดี๋ยวก่อน
ทำบุญทำทานคนยากคนจนด้วยจ้า
พี่เดือนซื้อน้ำมาทำไมเนี่ยหนักก็หนัก
เออนะมาเหอะ
จนด้วยจ้า ขอเงินกินข้าวหน่อยจ้า
บิววางตรงนี้แหละ
ซื้อน้ำให้เขาทำไมเนี่ยพี่เดือนให้เงินเขาก็จบแล้วปะ
อยู่เฉยๆนะ อ้าวน้ำ อ่ะ ค่าน้ำ20ไปบิวไปตลาดกัน หิวสายเร็ว
โหพี่เดือนทำกินเองของมันเยอะขนาดนี้เลยเหรอรู้เนี้ยสั่งเขากินไม่ดีกว่าหรือไง
เราทำกินเองอ่ะดีแล้วบิวอยากกินอะไรก็ได้กินรสชาติไหนที่เราชอบนะเราก็ทำกินเองได้
พี่เดือนขยันจังเลยอ่ะเป็นบิวอะนะสั่งตลอดเพราะว่าบิวอะขี้เกียจ
เดี๋ยววันเนี้ยพี่ทำให้กินเอง
ดีจังเลยมีคนทำให้กินด้วย
ร้อนจังเลย ไม่มีร้านค้าเลยแถวเนี้ย
น้ำไหมจ้าขวดละ10 บาท
น้ำขวดเท่าไหร่ครับพี่
ขวดละ10 บาทจ้า
งั้นผมเอาขวดหนึ่งครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
อุ๊ยพี่เดือนมีคนซื้อน้ำเขาด้วยอ่ะ ความคิดพี่เดือนนี่ดีจังเลยนะไม่ให้เงินเขาแต่ให้อาชีพเขา
ใช่ไงบิวเขาจะได้รู้จักทำมาหากินเราก็แค่สอนวิธีหาเงินลงทุนให้เขานิดหน่อยดีกว่าให้เขาอะมานั่งแบมือขอเงินคนอื่น
บิวก็เห็นว่าเขาน่าสงสารแค่ให้เงินก็พอแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาเลยอ่ะ สุดท้ายเขาก็ต้องมานั่งขอทานเหมือนเดิม
ไปกลับไปทำกับข้าวกันดีกว่า
จ้าพี่เดือน หิวแล้วเนี่ย
น้ำไหมจ้าขวดละ10 บาทจ้า น้ำไหมจ้า น้ำไหมจ้า